เร่ร้องเพลงแลกค่าแรงหลักร้อย เต๋า ภูศิลป์ ไม่ลืมกำพืด กลับบ้านนอกดำนายืนขายปลาร้าเลี้ยงชีพ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อๆในวงการเพลงลูกทุ่ง สำหรับเต๋า ภูศิลป์ วารินรักษ์ นักร้องลูกทุ่งหนุ่มจากค่ายแกรมมี่โกลด์ ที่นอกจากจะมีผลงานเพลงลูกทุ่งมากมาย เต๋ายังเป็นนักแสดงละครดังหลายเรื่อง และล่าสุดเป็นที่พูดถึงอีกครั้งกับบทยอดในละครดัง มนต์รักน้องผักกะแยงทางช่องสาม รวมไปถึงอีกหนึ่งผลงานละครผู้ใหญ่สันกำนันศรี ที่มีเส้นทางชีวิตในวงการบันเทิงที่เขาบอกว่าเขาเป็นเพียงคนธรรมดาแต่เหมือนได้ใช้ชีวิตอยู่ในความฝันตัวเอง เพราะได้รับโอกาสดีๆมากมาย กลายเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังของเมืองไทย แต่เขาตระหนักดีว่าเมื่อถึงจุดสูงสุด ก็ต้องคืนสู่สามัญและเลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่บ้านเกิดของตัวเองในอนาคต สมัยก่อนผมเป็นนักร้องตามวงของโรงเรียน เป็นวงดนตรีลูกทุ่ง วงโปงลาง เวลามีงานบุญงานบวชต่างๆ ก็ไปร้องเพลง ญาติพี่น้องจะรู้ว่าเป็นนักร้องตามงานเลี้ยง พอมัธยมปลายก็ได้มีโอกาสไปร้องเพลงที่ร้านหมูกระทะ ได้เงินวันละ สามร้อย บาท ตอนนั้นเราคิดถึงบ้านเลยร้องเพลงดีกว่า คนแชร์เยอะมาก เป็นสาเหตุที่ทำให้ได้เข้าวงการมาจนถึงปัจจุบันครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมาก็คือเรียนรู้ว่าการไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ ปีหน้าสิ่งที่อยากมีมากที่สุดก็คืองานเงินและก็ครอบครัว ปีใหม่อยากเห็นอะไรใหม่ๆ ก็อยากเห็นประเทศชาติบ้านเมืองมีความพัฒนาแบบก้าวกระโดด จากการทำงานที่ค่อนข้างลำบากก็อยากให้พี่น้องชาวไทยได้ลืมตาอ้าปากได้ สภาพการเงินการงานคล่องตัวมากขึ้น สุดท้ายนี้ปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพกายใจที่แข็งแรง แม้การทำงานในวงการบันเทิงสำหรับเต๋าเป็นเหมือนการใช้ชีวิตอยู่ในความฝันของตัวเอง แต่ในอนาคตข้างหน้าเต๋าบอกว่าไม่ได้คิดที่จะอยู่กรุงเทพไปตลอด เพราะเขาวางแผนแล้วว่าจะกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตในความฝันที่เป็นจริง ผมก็จะทำมาหาเลี้ยงชีพ เป็นศิลปินนักร้องไปเรื่อยๆ ตราบใดที่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแฟนละครรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้โอกาสอยู่ ผมก็จะทำหน้าที่นี้ไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายสูงสุดก็คืนสู่สามัญ ไม่รู้ว่าจะช้าหรือเร็ว ผมก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านที่อุบลราชธานีเพื่อจะทำการเกษตรพอเพียง ก็จะทำผักหรือมีร้านกาแฟขายของที่ระลึกในชุมชน อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่เป็นหนี้สิน อันนั้นเหมือนเป็นการเกษียณอายุในวงการของผมน่าจะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีในขณะเดียวกัน ผมก็วางแผนไว้แล้วครับในการถมที่เนื่องจากในสถานการณ์ด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าสุดท้ายเราต้องอยู่กับธรรมชาติพอเพียง ดีที่สุดครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ